เอ้า ไก่ไปไหนอะ เอ้าเฮ้ยคุณผู้หญิงคุณ เอาไก่ผมไปเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันฟังไม่รู้เรื่อง
นี่คุณอย่าทำเป็นเนียนหน่อยนะ คุณอะเอาไก่ผมไปแน่ๆเลยเอาคืนมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณฉันท้องอยู่นะฉันจะไปเอาไก่คุณได้ยังไงล่ะ
นี่คุณ อันนั้นมันไม่ใช่ไก่ของผมนะนี่ผมต้องไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย
คุณพูดไม่รู้เรื่องไงฉันไม่ได้เอาไปสักหน่อย
นี่คุณ งั้น ผมขอดูที่ท้องคุณหน่อย
อะไร โอ๊ยปวดท้องคุณ มีสัก5 บาท 10 บาทไหมอ่ะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยลูกฉันหิว ฉันขอ5 บาท 10 บาทนะ
โอ้ยผมไม่มีให้คุณหรอกนะ
นะคุณนะ
โอ้ยน่ารำคาญว่ะ ไก่หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ซวยแน่เลย สงสารเขาอะ เอ้า นี่คุณ อยากได้ตังค์ใช่ไหมผม เฮ้ย นี่มันไก่ลูกค้าของผมนี่ คุณเอาไปทำไมเนี่ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันขอโทษฉันหิวอ่ะ
นี่ผมก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นของลูกค้ามันไม่ใช่ของผม
ขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ คุณรู้ไหมว่าผมต้องเสียเวลาแค่ไหนเนี่ยฮะ นี่ผมต้องขี่นะไปให้ลูกค้าอีก2 ชั่วโมงเนี่ย ผมขอไก่คืนด้วยครับ
เกลียดเขา
ของที่พี่สั่ง ได้แล้วครับ
ของอยู่ไหน
ของก็ นี่ไงครับ
กูถามว่าของอยู่ไหน
เออ ถ้าพี่หมายถึงว่าที่สั่งไก่ก็ ที่ถืออยู่ครับ
นี่ แกอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ ฉันถามแกว่าของอยู่ที่ไหน
แล้ว พี่หมายถึงของอะไรครับผมไม่รู้เรื่องนะครับ
รออยู่ตรงนี้นะเว้ยห้ามไปไหน
อุ้ย ว่ายังไงจ๊ะเฮีย
เจ๊ ของอยู่ไหน
ของอยู่ไหนของอยู่ไหนอะไรกันนะจ๊ะ
นี่เจ๊ เจ๊รู้อยู่แก่ใจนะเจ๊คิดว่าเจ๊เป็นใครอ่ะถึงคิดล้อเล่นกับผม
ฉันไม่รู้นะจ๊ะนี่เฮียพูดอะไรอยู่เนี่ยฉันก็ใส่ไปในไก่เหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละจ้า อะ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งได้แล้ว
ใส่กระเป๋าเลยเจ้
ทีนี้แกก็ไปส่งของที่เขานะที่เดิมอะ
ที่เดิมเหรอ โหเจ๊ รอบที่แล้วผมไปมันไกลมากเลยนะ รอบที่แล้วผมไปใช้ไปตั้ง2 ชั่วโมงอะ ได้แค่150 บาทผมว่าไม่คุ้มอะ
เลิกบ่นได้ละ ไปเลยเอาไปทั้งหมดนี่แหละ
เจ๊ให้จริงเหรอ ขอบคุณนะเจ๊ เออ ผมว่า แปลกเนาะ ผู้ชายคนนั้นทำไมชอบไปกินไก่บนเขาอะเนาะแล้วทำไมตอนเขาขึ้นไปเขาไม่ซื้อก่อนขึ้นไปอะเจ๊ว่าปะ
ฉันว่านะถ้าแกสงสัยมันน้อยๆหรือรู้เรื่องนี้ให้น้อยที่สุดน่าจะดีกับตัวแกที่สุดแล้วนะ ทีเนี้ยแกรีบไปส่งของให้ลูกค้าได้ละไป
โอเคครับเจ๊โอเคผมจะรีบไปนะครับ
หรือว่าจะเป็น ไอเด็กส่งของแน่ๆเลยจ้ะเฮีย เฮียอย่าปล่อยมันไปเด็ดขาดเลยนะจ๊ะเฮียต้องจับมันให้ได้นะจ๊ะเฮีย
นี่เจ๊ ถ้าเจ๊ไม่พูดความจริงกับผมแล้วก็ รอดูผลที่ตามมาก็แล้วกัน ของกูอยู่ไหน
พี่หมายถึงของอะไรผมไม่รู้จริงๆนะครับ
นี่ มึงอย่ามาเล่นลิ้นกับกูนะ กูถามว่าของกูอยู่ที่ไหน
อย่าทำผมเลยนะครับผมเจ็บไอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย แถวนี้ไม่มีใครได้ยินมึงหรอก มึงหนีกูไม่พ้นหรอกเว้ย ไอ้ มึงจะหนีไปไหน
พี่ครับผมไม่รู้เรื่องจริงนะครับพี่
มึงหนีไม่รอดหรอก มึง
หยุดเลยนะ จับตัวมัน
เฮ้ย ปล่อยกู กูไม่ได้ทำอะไรผิด
นายยอด นามแฝงเสมอ ฉันจับตัวนายได้สักที
มึงพูดอะไรของมึง
นี่ไง แกรู้ไหม กว่าฉันจะจับตัวแกได้อะ เล่นเอาฉันซะเหนื่อยเลย
มึงคิดว่าหลักฐานแค่นี้ จะทำอะไรกูได้นะ
อย่าคิดว่าฉันมีหลักฐานแค่นี้ ฉันมีมากกว่านั้นอีก
<laughs> แล้วไงวะ กูมีอำนาจที่สุด ไม่มีใครทำอะไรกูได้
หุบปาก แกเอาเวลาที่เหลือของแก ไปเตรียมทนายมาสู้คดีดีกว่ามั้ง ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะใหญ่โตหรือมีอำนาจมากแค่ไหน ยังไงอะกฎหมายก็คือกฎหมาย เอาตัวมันออกไป
ปล่อยกู ปล่อย
นี่ นายไรเดอร์ส่งของ ต่อไปอะถ้านายจะส่งของหรือว่ารับของมาจากคนอื่น นายควรต้องตรวจสอบให้มั่นใจ ว่าไม่ผิดกฎหมาย จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้อีก แต่ยังไงอ่ะ ก็ช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับ ต่อไปนี้ผมจะระวังตัวให้มากขึ้นครับ